แพะหลงกลสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเกิดสะดุดแล้วพลัดตกลงไปในบ่อน้ำลึกมันพยายามอย่างหนักแต่ก็ไม่สามารถตะเกียกตะกายขึ้นมาจากปากบ่อที่ลื่นนั้นได้ขณะนั้นมีแพะตัวหนึ่งเดินผ่านมาแล้วถามเจ้าสุนัขจิ้งจอกว่าเจ้าลงไปทำอะไรที่ก้นบ่อนั่น สุนักจิ้งจอกจึงตอบด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ว่าน้ำที่ก้นบ่อน,นี้ทั้งหวานและหอมเจ้าอยากลองดื่มดูบ้างไหมล่ะแล้วเจ้าแพะก็รับคำเชิญชวนของเจ้าหมาป่าและกระโดดลงไปในบ่อน้ำทันทีจังหวะที่เจ้าแพ้ลงมานั้นเองเจ้าสุนักจิ้งจอกก็ได้โอกาสหนีโดยขึ้นเหยียบบนหัวของเจ้าแพะและกระโดดขึ้นจากบ่อน้ำได้สำเร็จ เมื่อเจ้าสุนักจิ้งจอกปลอดภัยแล้วมันจึงมองลงไปที่ก้นบ่อและพูดกับเจ้าแพะว่าหากเจ้ามีความฉลาดได้เท่ากับหนวดเคา้าที่เจ้ามีจะก็คงไม่หลงกลลงตื้นต้นของข้ารรอกฮ่ฮ่ <laughs> เมื่อพูดจบเจ้าสุนักจิ้งจอกก็เดินจากไปอย่างมีความสุขนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด